โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมมาเข้าร่วมงานนะครับSunday Morning Meeting นะครับผมก็เป็นการ meeting มอเตอร์ไซค์นะครับผมจัดโดยกลุ่มทีมงานไฟกลมคลาสสิกไทยแลนด์นะครับก็วันนี้มาจัดกันที่หอมคาเฟ่นะครับผม ก็นี่นะครับบรรยากาศ รถเข้าร่วมก็วันนี้ก็ประมาณ 30 คันได้อยู่ครับ เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีก ก็นะครับโดย งานนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะสับสนนะว่าใช่งาน Sunday Morning Ride ที่จัดไปที่ข้าวสารหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะผมอันนี้จะเป็นอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ก็วันนี้พี่เขาก็จัดเป็น meeting เล็กๆนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่มาเข้าร่วมวันนี้นะครับ ก็ W 800 SR มีหมดครับผม นี่คันนี้ MT07 ใส่โม่ง ADV อะไรก็มีนะครับผม จริงๆเขาไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นรถคลาสสิกเนาะนี่ GTO ก็มา W175 W800 SR 400 Royal Enfield Bullet มาครบครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ เจ้าของงานวันนี้นะครับว่างานนี้เกิดขึ้นมายังไงครับผม
โอเคก็อย่างก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผม ก็โอเคครับงานนี้จัดโดยทีมงานไฟกลมคลาสสิกนะฮะก็ จุดประสงค์ ที่จัดเนี่ยไม่ได้มีจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมเราก็ วันอาทิตย์อากาศเนี่ยอากาศกำลัง เย็นๆกำลังสบายๆเนี่ยหลังฝนตกอย่างเงี้ยครับผมเราก็อยากจะชวน เพื่อนๆพี่น้องแบบชาวสองล้อชาว biker ทั้งหลาย ก็มาพบปะพูดคุยกินกาแฟกันจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากครับเราแค่อยากเจอกัน
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะพี่แล้วทำไมวันนี้ถึงเลือกมาเป็นร้านหอมคาเฟ่ที่สายไหมครับวันนี้ครับ
อ๋อจริงๆเนี่ยคือก็ต้องบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านของเพื่อนผม
อืม
คนหนึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งผมก็เคยลองมาอุดหนุนร้านนี้แล้วเราเห็นว่า กาแฟของหวานเขาเนี่ยก็ถือว่าดีก็ถือว่าแบบถือว่ารสชาติดีแล้วบรรยากาศร้านเนี่ยดีด้วยครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ สบายๆเหมาะกับการ meeting ในลักษณะนี้คือ meeting มากินกาแฟพูดคุยกันสบายๆครับผม
ใช่ครับคือบรรยากาศดีมากครับแล้วแบบหน้าร้านก็จะเป็นลานจอดรถอะไรแบบเนี้ยใช่ครับผมว่าบรรยากาศดีแต่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆจะนัดแนะกันมาก็อาจจะแจ้งมาล่วงหน้าหน่อยเนาะพี่เขาจะได้แบบจัดสรรที่จอดรถใช่ไหม
ครับ เรียกว่าไงดีคือ
เผื่อเพื่อนๆสนใจว่าเอยอยากจะใช้สถานที่หอมคาเฟ่เป็นที่ meeting อะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็เป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
งานเนี้ยผมก็คุยกับเพื่อนไว้แล้วว่าคุยกับเพื่อนว่า ว่า เราเห็นว่าร้านเนี้ยมันร้านเนี้ยคือ ก็มีบรรยากาศมีอะไรหลายอย่างที่แบบมันเหมาะกับการ meeting แบบ
อืม
คืออาจจะไม่ต้องใหญ่โตมโหฬารอะไรอย่างนี้คือตรงเนี้ยวันนี้ก็รวมๆก็ตีไปประมาณเกือบ30คัน
อืมอืม อืม
ครับผมแล้วก็แบบลองเป็น meeting ในระดับแบบเล็กๆก่อนเพราะอะไรเพราะว่าอย่างทีมงานไฟกลมตรงนี้เนี่ยคือเราก็เคยแต่ก่อนเนี่ยเราก็เคยจัด
อืม
meeting ใหญ่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันก็นานมาแล้วเพราะว่าตั้งแต่โควิดนะเนาะ
อืม
เพราะว่าก่อนโควิดเราก็เคยแบบมีจัดงานอยู่ครั้ง 2-3 ครั้งก็ เคยโอ้เคย ตอนนั้นอ่ะเคยรวมคนได้แบบ เต็มเต็ม เต็มฟุตบาทและดำเนินเลยคือ <laughs> งานนั้นอ่ะหลายปีแล้วตั้งแต่โรงเรียนสตรีวิทย์แน่นจนไปถึงถนนข้าวสารเลย
ใช่ครับ ใช่ผมจำได้งานนั้นผมก็ไป <laughs>
เออ ใช่ครับตอนนั้นงานนั้นเนี่ยว่าตามตรงว่าเราตอนนั้นเรากะแค่เราคิดแค่ว่าแบบจะชวนกันมาเล่นๆ
อ่า
แบบมากสุดก็อาจจะ50-100คันปรากฏชวนเล่นๆมาจริงๆครับวันปีโอ้โหน่าจะ600คันได้ปีนั้น
เออ <laughs> ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าโอเคหลังจากโควิดมาเนี่ยก็มันก็อะไรหลายอย่างมันก็ทำให้เราไม่สามารถจัดงานได้อะไรได้
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่า เราอยากจะลองชวนกันมา meeting ในนามของทีมงานไฟกลมคลาสสิกกันสักครั้งหนึ่ง
อืม
ทีนี้ อันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราก็ได้มา แบบได้มาพูดได้มาพบปะกันได้มา เรียกว่าเสพบรรยากาศสบายๆนะเสพบรรยากาศสบายๆที่ร้านหอมคาเฟ่นี่นะครับผมก็ยังไงหลังจากนี้เนี่ยคือก็คิดว่าอาจจะ ดูกันก่อนว่าจะเมื่อไหร่
อ่าเดี๋ยวมีอีกใช่ไหมครับ
มีแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอเคก็อยู่ก็เดี๋ยวก็
อ่า
ต้องว่ากัน
เมื่อไหร่ที่ไหน
ทางทีมงานอีก
รอติดตามที่เพจ
ไฟกลมคลาสสิกครับผมไฟกลมคลาสสิกไทยแลนด์
อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เพจให้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ add ขึ้น insert ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเพจเป็นไงนะครับ
ได้ครับผม
ครับผมโอเคครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
มา
โอเคครับมีจะมีท่าทางอะไรไหมครับ
ต้องมีท่าอะไรด้วยเหรอ
<laughs> โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นงาน meeting วันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวทุกคนแยกย้ายกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็หวังว่าถ้ามีเดี๋ยวถ้ามีงานกิจกรรมอีกเดี๋ยวผมก็จะแชร์ลงช่องอีกทีนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามแนะนำติดตามที่เพจไฟกลมคลาสสิกนะครับก็จะมีกิจกรรม เนาะเดี๋ยวรอดูว่ากิจกรรมครั้งต่อไปเขาจะจัดกันที่ไหนนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็ ออกจากงาน meeting มานะครับก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือริมหิมนาชื่อร้านนะครับก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ จัดอยู่ริมนาเลยนะครับผมนาจริงๆเลยนะครับแต่อันนี้เขา ถึงฤดูกำลังจะปักกล้าใหม่มาครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีที่นั่งห้อยขาด้วยนะครับก็มีทั้งหมูกระทะมีอะไรอย่างนี้ก็ ลองมาแวะดูกันได้ครับอยู่ห่างจากหอมคาเฟ่ประมาณ12 กิโลครับแต่มันเป็นทางผ่านกลับบ้านพอดีนะผมเลยขามาเราเห็นขากลับก็เลยอยากแวะซะหน่อยก็โอเคครับก๋วยเตี๋ยวอร่อย นะครับตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งห้อยขานะครับกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรกันได้นะแล้วก็จะมีเป็นศาลานู่นนี่นั่น มีจุดถ่ายรูปนะมีน้องควาย โอเคประมาณนี้ครับเก็บตกสั้นๆ